สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อนะจ๊ะ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนานะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ช่องหมอวาสอหมอวาส Amazing Tarot Channel นะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงในหัวข้อที่เจ็บลึกเจ็บจี๊ดเจ็บเจ็บจริงๆเลยในหัวข้อที่ว่าเขาบอกไม่รักเราแล้ว เราควรรอหรือเราควร พอแค่นี้ เออ บางทีมันก็ตัดใจยากเนอะน้องจะรอดีหรือจะพอดี อืม วันนี้ให้ไพ่ช่วยชี้นำทางไหมคะ เรามาพูดคุยกันด้วยการผ่านไพ่พยากรณ์เนอะวันนี้กองไพ่หมอว่าจะมีให้ด้วยกันสามกองนะจ๊ะ ให้น้องๆได้เลือกนะ กองที่หนึ่งค่ะ เป็นรูปต่างคนต่างหันหลังให้กัน แต่ก็ยังมีการสื่อสารกันบ้างหรือเป็นโลกส่วนตัวก็ตามแต่ กองที่สองนะคะ จะเป็นรูปของผู้หญิงอาบน้ำนะคะ กองที่สามนะคะ จะเป็นรูปเกี่ยวกับ ภาพใบนี้ ทั้งสามภาพมีสื่อนัยยะของความเป็นส่วนตัวของความเป็นอารมณ์ที่ต้องพึ่งพาตัวเองแล้ว แต่หมอว่า อยากให้คุณได้ดูสามกองไพ่นี้ และสิ่งสำคัญคือการพยากรณ์นะคะอ่ะ ตั้งจิตอธิษฐาน เอ่ยชื่อเขานามสกุลเขาในใจ รวมถึงชื่อเราและนามสกุลเรา และถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาที่คุณศรัทธาว่า ขอคำตอบผ่านกองไพ่ในการพยากรณ์ในคลิปนี้ว่าเราควรรอเขา หรือเราควรพอและเดินออกไปจากชีวิตเขาเสียทีนะคะ กองไพ่มีอยู่ตรงหน้าน้องสามกอง เมื่ออธิษฐานแล้วเลือกกองไพ่สามกอง กองที่หนึ่งค่ะ ชายหญิงหันหลัง กองที่สองผู้หญิงอาบน้ำแบบสดชื่น และกองที่สาม ผู้หญิงกอดกับหุ่นกระบอกนะคะ ให้เลือกกองไพ่มาวาดให้เวลาห้าวินาที ใครอธิษฐานช้าสมรวมจิตช้าเบรกได้ค่ะ กดเบรกไว้กดหยุดไว้เดี๋ยวเรามาค่อยกดเล่นต่อหมอวาดให้เวลาห้าวินาทีเชิญค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการตั้งดวงจิตหมอว่าขออนุญาตเก็บกองไพ่ก่อนนะคะ เรามาดูที่กองแรกค่ะ ในคลิปนี้นะคะไม่ได้ระบุตัวตนไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิด และไม่ได้ใช้ในเรื่องของคู่ดวงนะคะ เป็นการพยากรณ์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณ และคุณก็เลือกกองไพ่กองนี้ อะไรหนอดลจิตดลใจให้คุณมาเจอคลิปนี้ อะไรหนอที่คุณทำให้คุณต้องเลือกกองไพ่กองนี้นะคะอ่ะค่อยฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ โอกาสเกิดขึ้นกับคุณถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิดเลยก็ได้ อาจจะเป็นบางช่วงบางตอนที่ทำให้คุณได้รู้และหลุดพ้นหรือว่ายังคงรอหรือยังคงและหรือตัดสินใจที่จะพอนะคะ คลิปนี้ผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม เมื่อไหร่ที่คุณมาเจอคลิปนี้ คลิปนี้จะเป็นคำตอบของคุณในเวลาปัจจุบันที่คุณกำลังมีปัญหาเสมอ ต่อให้ผ่านไปนานแสนนานนะคะ เมื่อคุณเจอคลิปนี้คำตอบคุณจะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณอธิษฐานถามนะคะ อ่ะเรามาดูกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า ในการที่คุณโอ้โหไพ่ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ เป็นไพ่สามดาบ แล้วเป็นไพ่ Tower ถล่มนะคะ แล้วก็ไพ่ของการรอคอย คือเอาจริงๆนะคะ หมอว่าไม่ได้บอกว่าคุณต้องรอคอยนะ ไพ่ดวงจิตของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อสารกับคุณว่า สิ่งที่มันเกิดปัญหาขึ้นมาจากการที่เกิด เกิดเขาเรียกว่าเกิดเกินกว่าสองก็คือเป็นเลขคี่ความรักมันต้องเป็นคู่ถ้าถ้ามันเป็นคี่มันก็ไม่ใช่ความรักถูกไหมคะนั่นหมายความว่าดวงชะตาของคุณอาจจะพบเจอความรักที่เป็นรักสามเศร้าแอบคบแอบชอบแอบแทงข้างหลังหรือแอบคบซ้อนซ่อนเงื่อนจนคุณจับได้เป็นความรักสามเศร้าเป็นความรักที่ฝังยากเขาเรียกฝังรอยร้าวในจิตใจของคุณมากๆเลยและเป็นสิ่งที่คุณได้รู้อย่างกระทันหัน บางคนนะคะที่เลือกไพ่กองนี้หนึ่งอาจจะได้ทราบหรือจับได้อย่างกระทันหันสองพบเจอเห็นเหตุการณ์ที่แฟนเราปันใจไปกับคนอื่นอย่างกระทันหันหรือได้รับข่าวสารจากผู้ที่แบบปรารถนาดีหรือเป็นเพื่อนของเราอย่างกระทันหันหรือแม้กระทั่งการจับได้หรือการลงไม้ลงมือจากที่ไม่เคยจะทำอะไรเราก็สามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้อาจจะทุบเราก็ได้นะคะเพราะมาเหตุมาจากความไม่เข้าใจกันในเรื่องของความรักเกิดการความบาดหมางกันเกิดขึ้นมาจากรักสามเศร้าบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตของรักความรักของคุณเนี่ยนะคะแล้วคุณเลือกกองนี้นั่นหมายความว่าคุณพยายามที่อยากจะรอคอยเขาแต่คุณเลือกที่จะเดินหน้าแต่เดินหน้าแบบ ห่วงหน้าพะวงหลังเดินสามก้าวถอยสักหนึ่งก้าวดูซิเขาจะง้อเราไหมไม่แปลกค่ะเพราะคุณยังคงมีเยื่อใยต่อให้ ต่อให้คุณก้าวไปมากแค่ไหนคุณก็ยังหวนกลับมา แอบแวบหนึ่งก็ยังคงแบบเอ๊ะเขาจะคืนดีไหมแต่สุดท้ายนะคะไพ่ของคุณมันชัดเจนในเรื่องของไพ่ justice มันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการถ้าเป็นคู่รักก็คือการเลิกกันอย่างจบไม่สวยจบกันแบบไม่เผาผีถ้าเป็นคู่รักหรือเป็นสามีภรรยาสามีภรรยาที่มีการจดทะเบียนสมรสจะมีเรื่องของกฎหมายมีการตาชั่งสัญญามีการเรื่องว่าความเกิดขึ้นนะคะและมีการพูดในเรื่องของการเงินการทองที่จะต้องรับผิดชอบในกรณีนี้นะคะถ้าเป็นคู่รักนะคะหมอว่าแนะนำว่าคุณมีโอกาสเลิกกันสูงค่ะ เลิกกันสูงเลยแต่ถ้าเป็นสามีภรรยาอาจจะแบ่งออกเป็นสองประเภทคือถ้าตกลงไม่ได้จะมีผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายเข้ามาไกล่เกลี่ยแต่ถ้าไม่มีผู้ชายเข้ามาไกล่เกลี่ยนั่นหมายความว่าความรักของคุณอาจจะขึ้นลงขึ้นศาลว่าความตามกระบวนกฎหมายยุติธรรมนะคะทีนี้ในหัวข้อที่ว่า เอ่อรักของเรากำลังมีปัญหาเขาบอกเขาหมดรักเราแล้วนะคะเราควรรอหรือเราควรพอเราควรจะรอหรือเราควรพอและหยุดแค่นี้คำตอบของไพ่ โทษค่ะคำตอบของไพ่ขึ้นมาชัดเจนนะคะว่า หยุดแล้วก็พอแล้วก็จบเถอะค่ะ เพราะว่าถ้าคุณยังอยู่ใบแรกเนี่ยมันเป็นแบบนี้มันเป็นสามดาบแล้วใบสุดท้ายเนี่ยมันจบกันแบบจากลาแล้วอะค่ะต่อให้คุณยื้อเขาก็ไป ต่อให้คุณเหนี่ยวรั้งเขาก็ไปต่อให้คุณแก้เผ็ดด้วยการแกล้งงอนกลับหนีกลับบ้านเพื่อให้หวังเขามาง้อเขาไม่ง้อเพราะไพ่ราชินีพระจันทร์มันขึ้นแล้วเขาไม่ง้อเขาไปง้อผู้หญิงคนอื่นแล้วนะคะเขาไปง้อคนอื่นแล้วคือเขาหมดรักเราแล้วแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ทีนี้ถ้ามันมีเรื่องของลูกมีเรื่องของการว่าความเกิดขึ้นเรื่องของการหย่าร้างเกิดขึ้นก็จะมีเรื่องของความรับผิดชอบกันเกิดขึ้นแต่ถ้าเป็นคู่รักคือล้มหายตายจากกันไปเลยนะคะต่อให้คุณยื้อก็ป่วยการอาจจะมีเกณฑ์การติดต่อกลับมาย้อนหลังกันเกิดขึ้นนะคะในเรื่องของอาจจะมีเรื่องของการงานที่ค้างคาคาราคาซังกันอยู่เรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบบางอย่างนะคะการชดใช้ค่าเสียหายค่าความรู้สึกอะไรต่างๆก็อาจจะต้องมีการพูดคุยกันอยู่แต่สุดท้ายคุณปรารถนาว่ามันทุกอย่างมันจะกลับมาดีไหมสองปีผ่านไปเขาจะกลับมารักเราไหมไม่ค่ะสามปีผ่านไปเขาจะกลับมารักเราไหมไม่ค่ะ หมอว่าเป็นคนที่อ่านดวงตรงตามหน้าไพ่ไพ่แรงอ่านแรงไพ่เบาอ่านเบาไพ่บอกว่าให้คอยก็จะบอกว่าให้คอยแต่ไพ่ของคุณกับดวงจิตที่คุณอธิษฐานแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณขอร้องอ้อนวอนให้ให้คุณได้คำตอบจากคลิปนี้พูดอยากไปทางทิศทางเดียวกันว่าพอจบยึดมั่นในศักดิ์ศรีเดินออกเดินออกไปอย่างสง่าผ่าเผย และเก็บไว้มันเป็นบทเรียนเก็บไว้เป็นความทรงจำหน้าหนึ่งว่าเราเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แต่ไม่ต้องเก็บมาเพื่อเอาไว้เป็นความทุกข์ ไม่มีคำว่าทุกข์กับชีวิตที่แสนสั้นทุกคนมีชีวิตค่ะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแต่ถ้าเลือกอมทุกข์คุณจะเสียเวลาไปอีกหนึ่งวันเวลาชีวิตของเรามันถอยหลังลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจงเสพความสุขให้กับตัวเองมากๆอยู่ที่ไหนแล้วมันทุกข์ก็ไม่ต้องไปทนอยู่ที่ไหนแล้วมีความสุขคุณก็จงอยู่ซะแต่ณเวลานี้มันไม่มีที่คุณยืนเพราะเขาไม่ได้รักคุณแล้วนะคะแนะนำนะคะว่า เขาไม่ได้รักเราแหละไม่ได้รักคุณแล้วและเขาก็ไม่ได้สนใจในสิ่งที่คุณจะ เจ็บปวดทางหัวใจจะร้องไห้นะคะบอก แล้วก็ยังไงเขาก็ไป ต่อให้เขากลับมาพูดคุยกับคุณสุดท้ายการจากลาก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นเพราะมันเปิดหัวแล้วก็ปิดท้ายด้วยการจากลาเปิดหัวด้วยความด้วยเหตุและผลของความไม่ซื่อสัตย์หรือบุคคลที่สามแล้วปิดท้ายด้วยการจากลาต่อให้ช่วงเวลาที่คุณจะพยายามยื้อก็ตามแต่เขาก็มีคนอื่นไปแล้วค่ะ หมอว่าแนะนำว่าให้ทำใจและจงอยู่กับตัวเองอย่างมีความสุขใช้ชีวิตให้มีความสุข อย่าอนุญาตให้ใครมาทำให้ชีวิตเราทุกข์ ถ้าเขาไม่รักเราแล้วป่วยการที่เราจะยื้อและรักเขาฝ่ายเดียวนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะน่าจะต้องมีเกณฑ์เลิกกันหย่ากันจบกันเกิดขึ้นและพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าพอได้แล้วไปต่อนะคะ อ่ะ ไปต่อที่กองต่อไปค่ะ บอกว่าเป็นคนอ่านดวงไวนิดนึงนะคะ อ่ะ กองต่อไปกองผู้หญิงอาบน้ำค่ะ ใครเลือกกองนี้ ป๊อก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 อ่ะ มาฟังคำพยากรณ์กันนะคะ คลิปนี้ไม่ได้ระบุตัวตนไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดนะคะ แชร์เป็นวิทยาทานเป็นค่าครูได้เลยค่ะนะคะ ไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิด เพราะฉะนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ อธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้แนวทางของคุณนะคะ คลิปนี้ผ่านไปนานแค่ไหน เมื่อคุณมาเจอคลิปนี้ในครั้งแรก คำตอบที่ได้จะเป็นปัจจุบัน อารมณ์ปัจจุบัน เหตุการณ์ปัจจุบันที่คุณต้องการเสมอค่ะ คลิปนี้ไม่มีวันเก่า ไม่มีวันล้าสมัย ถ้าคุณมาเจอครั้งแรกนั่นคือคำตอบของคุณในทันทีค่ะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในหัวข้อ Pick a Deck Pick a Card ที่ว่าเขาบอกไม่รักเราแล้ว เราควรรอหรือพอแค่นี้นะคะ ณ ตอนนี้นะคะ คุณอาจจะเริ่มมาด้วยคำว่ารักที่ดี การเสมอต้นเสมอปลายที่ดี ความรักที่ช่วยกันทำมาหากินที่ดี ความรักที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาก็ดีนะคะ มันทำให้คุณเนี่ย เริ่มมาจากพื้นฐานที่เขาเรียกว่าเหมือนช่วยกันมา รักกันดีมา มีความสุขร่วมกันมา ทำธุรกิจร่วมกันมา เรียนมาด้วยกัน หรือว่าทำงานมาด้วยกันนะคะ แล้ววันหนึ่งนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกให้เกิดทะเลาะกันและบาดหมางขึ้น มันจะเป็นช่วงปีอาถรรพ์ สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด หรือเปล่า ลองสำรวจดวงตัวเองดูนะคะ ว่าถ้าเป็นปีอาถรรพ์เนี่ย มันก็จะมีเหตุให้ต้องฟาดฟันกัน หรือว่าทะเลาะ หรือว่าเอาจริงๆ หายใจก็ผิดอ่ะ คือผิดที่ผิดทางยืนในตำแหน่งผิดไปหมดเลยนะคะ พอถึงจุดหนึ่งคู่เนี้ย จากที่เคยแบบสวยหรู จากที่เคยมีความสุขอะนะคะ มันจะมีเรื่องของการงัดข้อกัน มีเรื่องของความคิดที่ไม่ตรงกัน มีเรื่องของการทะเลาะกันเกิดขึ้น เขาเรียกว่าจุกจิกบ่อยๆ บ่อยๆ จนมันน่าหงุดหงิดมากๆ แต่ช่วงแรกๆก็จะเป็นทะเลาะแล้วก็ง้อแล้วก็จบผ่านไป ทะเลาะง้อแล้วจบผ่านไป แต่พอผ่านมาช่วงนึงอะนะคะ ความรักของคุณอะ มันเหมือนกับว่ามันหมดช่วงเวลาที่ที่ให้กันน่ะ มันก็จะเป็นในเรื่องของฉันนิสัยแบบนี้ ฉันชอบไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนแบบนี้ เขาเรียกว่าเริ่มเป็นธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ เมื่อหมดช่วงเวลาที่แบบว่าโอ้โหเห่อของใหม่อะไรแบบนี้ หรือว่าเห่อในความรัก มันก็จะเป็นช่วงเวลาของเพื่อน อ่า พอเรามีแฟนแล้วก็เป็นช่วงเวลาของแฟนแล้วก็ลืมเพื่อน คำนี้ยังคงใช้ได้ดีค่ะนะคะ ในการดูดวงเสมอ และเนี่ยแบบนี้ก็เป็นเหมือนกัน พอหมดช่วงของความหวานแหวว หมดความโรแมนติก หมดเรื่องของความตื่นเต้นเร้าใจ ก็ไม่แปลกค่ะ ที่จะเข้าสู่โหมดของความเพื่อน ของความเป็นเพื่อน หรือว่าอยู่กันแบบเพื่อน หรือว่าไปติดเพื่อนอะไรแบบนี้ ติดกิจกรรมต่างๆนานา แต่ถามว่าคู่นี้ยังคงติดต่อสื่อสารและรักกันอยู่ไหม ใช่ ก็ยังรักกันอยู่ ต่อให้เขาบอกว่าผมไม่รักคุณแล้ว หรือฉันไม่รักคุณแล้ว แต่มันยังมีเหมือนกับมีพื้นที่บางอย่างที่คู่เนี้ยพอห่างกันมากๆเนี่ยมันก็คิดถึงกัน มันก็อยากจะกลับมาหากัน หรือว่าส่งสัญญาณแอบมองแอบฟอแอบตามกันอยู่เรื่อยๆ แต่คู่นี้นะคะ พอยิ่งคบกันนานทิฐิมานะมันขึ้น ความมีเหตุมีผลมันสูงนะคะ แล้วมีเกณฑ์นะคะว่าคู่นี้ต่อให้รักกันถึงขั้นแต่งงานกันก็ตาม ก็มีเกณฑ์ให้ต้องเหมือนแยกกันอยู่นะคะ มันเหมือนเป็นอาถรรพ์ของดวงคนที่เลือกกองนี้ผู้หญิงอาบน้ำคือความเป็นไลฟ์สไตล์ความเป็นส่วนตัวนะคะ ณ จุดจุดหนึ่งคู่นี้ต้องแยกกัน ถ้าไม่แยกจังหวัดเพราะไปทำงานต่างที่ก็มีเกณฑ์จะต้องเหมือนต้องเลิกกันทะเลาะกันบ่อยมากนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่ได้แยกกันทำงานต่างที่มันจะกลับมาเหมือนไม่มีปัญหาเขาเรียกเหมือนการแก้เคล็ดดวงชะตานะคะ คู่นี้อยู่ใกล้กันแล้วมีปัญหาเป็นช่วงเดือนที่มีปัญหา ถ้าคุณเจอคลิปนี้อยู่ให้รู้ไว้ว่าเป็นจังหวะดวงชะตาของคุณ แต่ไม่รู้จะครอบคลุมกี่เดือนกี่ปีนะคะ มันจะเหมือนมีปัญหาให้คุณจะต้องอพยายามฝ่าฟันมันไปให้ได้นะคะ ก็จะมีเรื่องของการทะเลาะ ทางที่ดีที่สุดนะคะ คู่นี้ ถ้าไม่อยากให้เลิกกัน คุณอาจจะต้องเขาเรียกว่า เอ่อถ้าภาษาชาวบ้านเนี่ย บางคนเคยมีดวงเกณฑ์แบบนี้นะ แล้วเขายอมเลือกที่จะเลิกในสิ่งที่ชอบเขาอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ที่หมอวาดรู้เพราะว่าเขามีดวงเกณฑ์ดูดูดวงเกณฑ์นะคะ แล้วมีเกณฑ์ต้องเลิก เขาเลยเลือกตัดสินใจว่าเขาจะปิดร้าน อ่า เขาก็จะปิดร้านไปเพื่อที่จะเขาบอกทั้งทั้งที่เพื่อให้จะให้ให้ดวงมันมีการเปลี่ยนแปลงอะอย่างเกณฑ์ดวงเนี้ยมันต้องมีเกณฑ์ห่างกันอย่างเช่น เอ่อ ถ้าเอาง่ายๆมันจะมีด้วยกันสามวิธีเลือกเอาที่คุณสะดวกใจนะถ้าไม่อยากทะเลาะกันคือหนึ่ง คุณอาจจะกินเจเจ็ดวันแยกอาหารแยกโต๊ะกับข้าวกินแยกกันไปเลย เจ็ดวันสิบเอ็ดวันแล้วแต่คุณจะเอากี่วันหนึ่งกินเจนะคะสองถ้ากินเจไม่ไหวกินมังสวิรัติก็ได้แต่ต้องแยกโต๊ะอาหารแล้วก็บอกว่าบุญกุศลนี้ขอส่งดวงให้กับความรักของเราได้พ้นฝ่าฟันพ้นวิกฤตนี้วันแล้วแต่คุณปิ๊งแวบขึ้นมาว่าจะเอากี่วันนะคะและแบบที่สามก็คือเอ่ออันนี้มันจะดูแรงนิดนึงนะคะถ้าถ้าคุณไม่ได้ย้ายที่ทำงานไปคนละที่หรือไปเข้าเวรคนละที่อ่ะมันคือการแยกเตียงนอนหรือเลือกที่จะหยุดอะไรที่เราเห็นว่าเรารักมากเช่นสมมติคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบ เอ่อชอบทำ อาหารขายคุณอาจจะหยุดไปสักแป๊บหนึ่งเพื่อก่อให้เกิดดวงเปลี่ยนแปลงอย่างแรงๆนะคะคุณไม่เคยทานเจหรือคุณอยู่ดีคุณลุกมาทานเจอย่างเงี้ยหรือมาทานมังสวิรัติอย่างเงี้ยหรือว่าลุกขึ้นมาหยุดอะไรบางสิ่งบางอย่างพักไว้ก่อนปิดร้านสิบสี่วันปิดร้านสิบห้าวันปิดร้านเจ็ดวันเพื่ออะไรเพื่อแก้เคล็ดดวงชะตาประหนึ่งว่า บางคนเนี่ยแต่งงานจัดงานเอิกกระเริกไม่ได้ เขาก็จะแต่งงานแบบเงียบๆ โดยการไม่มีการเชิญแขก ไม่มีการบอกแขก อันนี้ก็คือการแก้เคล็ดแบบนึงแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะอยากจะเตือนน้องๆว่าถ้าเจอในรูปแบบแบบนี้นะคะ แนะนำว่า ให้ทำเป็นการแก้แบบนี้ก็จะช่วยได้ แต่เพราะว่าถามจริงๆแล้วเกณฑ์ของ คู่เนี้ยถ้าพูดตรงๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพียงแต่แก้แก้เคล็ดในช่วงของปีอาถรรพ์แค่นั้นเองนะคะ ก็จะผ่านไปได้เนาะ เพราะว่าต่างคนต่างมีทิฐิต่างคนต่างมีเหตุและผล และต่างคนต่างมีโลกส่วนตัว มันเป็นช่วงเวลาของการปรับเปลี่ยนตามธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วนะคะอ่ะก็ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อค่ะ เราไปต่อที่กองที่สามนะคะ อ่ะคลิปนี้นะคะไม่ได้ระบุตัวตนไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดนะคะแล้วก็ไม่ได้ใช้คู่ดวงนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะคลิปนี้นะคะหมอว่าอยากจะเรียนว่าเป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะคะเป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะคลิปนี้จะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามถ้าคุณมาเจอคลิปนี้นั่นหมายความว่าคลิปนี้จะเป็นปัจจุบันให้กับคุณเสมอกับคำตอบที่เป็นปัจจุบันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณได้มาเจอคลิปนี้นะคะหมอว่าจะเรียนแบบนี้นะคะว่าการที่อธิษฐานแบบนี้บางครั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะช่วยให้คุณได้คำตอบคลิปนี้ผ่านไปนานแค่ไหนคุณจะได้คำตอบที่เป็นปัจจุบันเพราะอะไรจึงมาเจอคลิปนี้เพราะอะไรถึงเลือกไพ่กองนี้เพราะอะไรถึงจะต้องมาเจอคำถามที่มันตรงกับหัวใจคุณขนาดนี้นะคะอ่ะฝากไว้เป็นแนวทางแชร์ออกไปเป็นวิทยาทานเป็นค่าครูได้นะคะหรือคอมเมนต์ขอบคุณได้เลยนะจ๊ะอ่ะเรามาดูกันนะคะว่า Pick a Deck Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าเขาบอกไม่รักเราแล้วเราควรพอหรือรอต่อไปดีเนาะนะคะไพ่กรอบขึ้นมาแบบนี้นะคะ น่าจะมีเรื่องของความรักความหึงหวงเกิดขึ้นแล้วก็น่าจะมีในเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์การแอบคบซ้อนซ่อนเงื่อนแอบคบซ้อนแบบนี้และเป็นการคบซ้อนแบบเรื่อยเปื่อยมาวาดมองว่าจบคนนี้ก็ไปคนนะคนใหม่นะคะจะมีเกณฑ์ลักษณะแบบนี้การที่เขาบอกไม่รักคุณจริงๆแล้วอ่ะการที่เขาเลือกคุณมาเนี่ย คือคุณสมบูรณ์แบบในระดับหนึ่งในสิ่งที่เขาเลือกณเวลานั้นคุณดูดีคุณเป็นแม่แม่พระคุณคุณคุณดีหมดอะเอาจริงๆดีหมดแหละแล้วคุณก็เร่าร้อนคุณก็ดูมีเสน่ห์สำหรับเขามากๆเขาถึงได้เลือกที่จะตามตื้อตามจีบหรือว่าเที่ยวไร้เที่ยวคือหรือจะเอาคุณมาเป็นเมียให้ได้หรือเอาคุณมาเป็นพ่อของลูกให้ได้คือเขาพยายาม ชนะคู่แข่งในหลายๆคนสุดท้ายเมื่อเขาได้คุณมาครอบครองนะคะความเป็นเจ้าชู้นิสัยสันดานธรรมชาติของมนุษย์ที่มีลักษณะที่เจ้าชู้ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงแฟร์แฟร์วินวินนะคะเจ้าชู้ได้หมดดังนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันยังคงอยู่แต่ภาพรวมเขาจะสร้างภาพว่าเขาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเป็นการดูแลเอาใจใส่คุณที่ดีแต่เขาก็จะมีเจ้าชู้ ติดปลายนวม แทะเล็มหญ้าอ่อน หรือว่าไปแอบคบซ้อน ว่าจะไม่เจ้าชู้ แต่พอไปเล่นอินเทอร์เน็ตก็ไปกดว้าวกดหัวใจให้กับสุภาพสตรีท่านอื่น ทำให้เรารู้สึกน้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้นนะคะ นั่นหมายความว่า เขามีพฤติกรรม ภาษาชาวบ้านเรียกว่าสันดานเจ้าชู้อยู่ในดวงนะคะ พื้นดวงมีความเจ้าชู้ หมอว่าเป็นหมอดูที่พูดตรงนะคะ เป็นหมอดูที่พูดตรงตามหน้าไพ่ ไพ่ดีบอกดี ไพ่ไม่ดีบอกไม่ดี ไพ่แรงก็จะพูดแรงๆ จะไม่พูดแบบอิงความรู้สึกแบบลมพัดหวนอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ แต่บอกได้เลยว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเขาบอกเขาไม่รักคุณแล้วนะคะ เป็นเพราะเขาไม่รักคุณหรือเปล่า เปล่า เขารักคุณมากค่ะ แต่ณเวลานี้เขากำลังมีใหม่ แล้วเขาก็เห่อนะคะ เขาก็เห่อ แล้วเขารู้สึกว่าการแอบซ่อนมีใครสักคนมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้น ท้าทายในชีวิตนะคะ ขอให้คุณนิ่งเอาไว้ค่ะ นิ่งเอาไว้ เดี๋ยวมันก็จบอีกคนนั้น สุดท้าย เขากลับมาหาคุณ สุดท้าย เดี๋ยวเขาก็จะไปมีเล็กมีน้อยอีก เป็นเรื่องแบบนี้ จนกว่าเขาจะถูกหลอก จนหมดตัว จนกว่าจะเห็นโลงศพ ถึงจะได้รู้ว่าตัวเองอะ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาประมาณนั้นละ หรือว่าไม่ได้เจอคนที่มันแบบหวังปอกลอกอะ คือแฟนของคุณเนี่ยที่คุณกำลังถามถามอยู่ถามถึงอยู่เนี่ย จะมีเกณฑ์ได้เจอของจริงที่หวังเคมหวังรวยหวังอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หวังในตัวแฟนคุณเลย แต่แฟนคุณเนี่ยเจ้าชู้บางทีอาจจะแบบว่าเจ้าชู้จนไปเจอตอเข้าให้อ่ะ จนไปเจอของจริงเขาให้อ่ะ ที่สามที่แฟนคุณอาจจะแบบเออคุมเกมได้ แต่คุณจะไปเจอตอ เจอคนที่คุมแฟนคุณได้อีกทีนึง ทีเนี้ยถามว่ามันอยู่ที่คุณอ่ะจะให้คำตอบกับดวงชะตาของคุณว่า คุณจะรอ หรือคุณจะพอ แต่ถ้าคุณจะรอ คุณต้องเข้าใจว่าโอกาสเรื่องแบบนี้จะเกิดซ้ำๆอีก แต่คุณก็จะได้ครอบครัวอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าคุณบอกคุณจะพอ นั่นหมายความว่าคุณต้องมองเห็นอนาคตอันไกลว่าคุณสามารถอยู่ตัวคนเดียวได้ อยู่แล้วมีความสุข ไม่งั้นคุณก็ต้องเข้าใจบทบาทที่คุณจะต้องถูกรับให้เลือกโดยที่เขาบอกว่าอาจจะมีคนนั้นคนนี้นะ แต่เขารักคุณที่สุดในโลกเลย เขาอาจจะมีคนนั้นคนนี้นะ แต่คุณคืออันดับหนึ่งเลย อะไรแบบนี้ มันขึ้นอยู่ที่คุณว่าคุณจะเอาหรือไม่เอานะคะ แต่ถามว่าถ้าคุณเลือกที่จะรอ นั่นก็อย่างเป็นอย่างที่หมอวาดบอก ไม่จบไม่สิ้น วัฏจักรแต่ถ้าคุณบอกคุณจะพอ คุณจะมีความสุขในเวลาค่ำคืน คุณจะไม่ต้องรอใครอีก คุณจะมีความสุขกับลูกของคุณ กับการเดินออกมาจากชีวิตของคุณ แล้วมันเขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนจะสดใสเสมอ เพราะคุณน่ะ ต่อให้ไม่มีเขาอ่ะ ดวงของคุณน่ะ ก็ยังเป็นที่ต้องการของเพศตรงข้าม หรือความรักครั้งใหม่อยู่เสมอ อยู่ที่คุณค่ะ ว่าคุณจะเลือกเดินทางไหน หมอว่าไม่แนะนำให้เลิกกัน ขอให้ทนจนถึงที่สุด ถ้าทนไม่ได้แล้วรู้สึกว่ามันอยู่แล้วมันทุกข์ นั่นแสดงว่าเราอยู่ผิดที่ค่ะ ที่ของเรามันไม่สำคัญมากพอ มันถึงได้ทุกข์ขนาดนี้ ก็ ก็จบจบแล้วก็เลิกลา เลิกลากันไปนะคะ ของแบบนี้มัน มัน มัน มันเป็นเรื่องของ ชีวิตคนเราอ่ะมันมีกี่สามหมื่นวันหรือสี่หมื่นวันอะไรสามหมื่นกว่าวันเนี่ยมันก็ตัดทอนลงไปเราเราตื่นตามมาวันนี้อย่างมีความสุขกับลมหายใจมันก็นับเป็นหนึ่งละก็ติดลบไปเรื่อยๆลดถอยไปเรื่อยๆเราจะทุกข์แบบนี้หรือเราเลือกที่จะสุขแล้วลุ้นไปกับชีวิตของตัวเองแต่เพียงผู้เดียวอันนี้ต้องตัดสินใจนะคะถ้าถามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้เลือกอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณนั่นแหละเป็นคนเลือกเพราะว่าคุณเป็นคนใจดีนะไพ่ก็เลยบอกว่า ถ้าคุณเลือกที่จะอยู่คุณจะเจอแบบนี้ถ้าคุณเลือกที่จะไปคุณจะเป็นแบบนี้ อยู่ที่คุณค่ะว่าขาดเขาได้มากน้อยแค่ไหน แล้วอยู่ที่คุณค่ะว่าคุณมีคุณสมบัติมากพอแค่ไหนที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าโดยที่ไม่มีเขาแล้วอย่างมีความสุขแล้วไปตลอดรอดฝั่ง อันนี้คุณสมบัติพอแบบนี้มันจะต้องใช้ดวงลึกๆหน่อยแต่หมอว่าเชื่อว่าคุณน่าจะได้คำตอบแล้วนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ค่ะอย่าลืมติดตามช่องหมอว่าแล้วก็คอมเมนต์กันนะคะอยากให้ดูดวงแบบไหนวันนี้หมอว่าลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ